นี่นะครับ พื้นที่ที่แกทำอยู่นะครับ น่ะสองหนุ่มนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ตอนนี้ เห็นนะครับ เสื้อลายนะครับ เรามาดูผลงานนะครับว่า ติดตั้งเสร็จแล้วน้ำแกจะเอาไปยังไงบ้าง แล้วก็ ปลูกไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ สองหนุ่มสร้างบ้านสร้างกระท่อมแล้วนะครับ แปลว่าจะตั้ง ฐานอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้นะครับ ดีนะครับ ตอนนี้เอาปลามาลงแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศนี่ โอ้นี่ถ้ามันเติบโตได้นี่ กำตะคุยเอ้ยเนาะมันตุนาที่นี่
ตูน่าเนาะ
นี่น้ำนะครับ
สบายเหลือเกิน
แกปล่อยไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ปล่อยจนเต็มทุ่งแล้ว น้ำนี่เยอะนะครับ ลึกด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเราไม่ได้วางดินไว้เป็น ขั้นบันไดนะครับ เราดูนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ มันจะหักนะครับ เพราะดินมันใหม่มันยังไม่แน่นนะครับ เพราะว่าเวลาเจอน้ำเนี่ย มันก็จะ พังลงนะครับ เราต้องมี ขั้นบันไดไว้นะครับทำเป็นชั้นบันไดไว้ แต่เสียดายนะครับ ของตะคุยเนี่ยถ้า ไว้พื้นที่กว้างกว่านี้นิดหนึ่งเนี่ยจะดีมากเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าจะปลูกต้นไม้เมื่อเราปลูกต้นไม้เสร็จมันจะโตนะช่วงโตเราจะเดินได้พอดี แต่ตัวนี้มันแคบ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนั้นคืออนาคตว่าตอนนี้ถ้ามีน้ำแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าข้าวแห้งแล้งแล้วปีนี้เนาะ
ครับผม
ปีนี้ข้าวก็ได้ปลาก็ได้ ดูนะครับตอนนี้ลูกปลา นี่มาปล่อยแล้วนะครับ ลูกปลาเต็มเลยครับตอนนี้เนี่ย กี่ตัวนะคุย
2,000ครับ
โอ้2,000 ตัว ปลาอะไรปลาขาวหรือปลานิลนี่
ไปนี่ครับ
2,000 ตัว เอาแค่ขี้หมูไอ้ขี้วัวน่ะขี้ควายมาเทก็พอแล้วนี่
มีแล้วครับ
สบายเลยตอนนี้นี่อันนี้แดดออกมันก็ออกนะครับ ตรงนี้ถือว่าเราตอนแรกใส่เหมือนไม่มีน้ำนะครับ แต่ตอนนี้น้ำเยอะมากเลยครับ อันนี้ดำสมาโอ้ยตา
น่าทำไมกูหักไป
โอ้ไอ้ยานะนี่ไอ้
อายาเฟกเออเต้อายาเลย
เนเปียเขานะ
นั่นแหละครับ
โอ้เหมาะเลยตัวนี้
มึงเลยบัด
คนขยันนะครับ
ไม่ใช่คนขี้เกียจ
ไม่ใช่คนขี้เกียจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ถูกต้องนะครับใช่ไหมพอใจไหมเนี่ยพอใจไหม
พอใจครับ
ทีนี้มีแต่คนอิจฉาตาคอยกับตาโลมนะครับเขาขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าอยากได้แบบนี้นะครับ ตาขี้เกียจรับแขกแล้วตอนนี้ เขียนป้ายนะครับตาคอยว่า ข้างหน้าน่ะสวนตาคอย
ครับ
คอยหำเล็กห้ามมา
ว้าย
เฮ้ย <laughs> นะครับนี่ครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากครับแกต้องบิดน้ำออกหรือปิดน้ำนะครับ บางทีมัน ช่วงเนี้ยถ้า ช่วงหว่านข้าวตัวนี้นาประมาณนี้ไม่ต้อง กลัวว่าไม่มีน้ำใส่นะครับเราแค่เติมน้ำให้มันพอเหมาะที่ได้ข้าวก็ ถือว่าปีนี้ข้าวตรงนี้เนี่ยไม่แล้งแล้วนะครับสำหรับ ตาโคยกับตาโลมนะครับ ดีไหม เนี่ย คือตอนแรกมันเหมือนจะไม่ไหลนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่น้ำมันไหลได้ระยะของมันแล้วเนี่ย การดูดขึ้นดูดลงนะครับ มันจะทำให้รูข้างล่างเนี่ย ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถทำให้น้ำเนี่ย ออกมาเต็มกระบอกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมง ตอนนี้ 14 นาฬิกาแล้วนะครับ 4 โมงนะครับ เกือบ 5 โมงแล้วเนี่ยน้ำยังออกเลยนะครับ ของตะโคยเนี่ยเพราะว่าไม่มี แสงแดดไม่มีต้นไม้บังนะครับ เพราะว่าเราปล่อยไว้กลางแจ้ง แต่ก็โอเคครับสำหรับตะโคยนะครับ ของตาโลมก็เหมือนกันนะฝั่งนู้นนะครับ เรามาดูนะครับตอนนี้ ของสองพี่น้องตอนนี้ทำห้องน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้สบายวัยรุ่นแหละสบายกบแล้วต่อไปนี่ นอนนี่แหละนี่กินอะไรอะไร วิวตรงนี้สบาย สบายคนเมาแล้วแต่นี่ โอ้ตามึง
แต่เจียงตัวมันบังเธอมากระนองคนให้นี่เธอลูก
อ๋อเธอแต่มันเธอแต่มันก็ต้องพอเนาะ
น้องคนให้นี่ก็ทุกคุยลิง
เด็ก สู้
ยังลึกมานั่งเตะคุยหนัวตามเรียกข้างนี่
เด็กข้าง ไอ้ก็เธอบอนกุยเลย นี่เสร็จแล้วกระท่อมนะครับ เรียบร้อยแล้วบรรยากาศ เริ่มดีขึ้นนะเราต้องแวะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับเพราะว่า ผมจะไปดูแล นะครับ ถ้าระยะ ไม่ไกลมากนะครับ แต่ ทุกงานที่ผมทำนะครับ ผมก็ต้องแวะไปดูแลไปชมนะครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจ ของชาวนาเรานะครับ เพราะว่า บางทีกลัวเขามีปัญหาอะไรเราจะได้แก้ไขให้เขาได้บ้างนะครับ ตอนนี้คือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ราบรื่นนะครับ ทุกอย่างนะครับ สเปคนะครับ สินค้า นะครับ ทุกอย่างของเรานะครับ เราเน้นคุณภาพนะครับ ระยะยาวนะครับ บางคนถามว่าทำไมพวกเราติดตั้งแล้วราคา ไม่ลดหรือแพงไป ผมว่าลองไปเช็คราคา ของนะครับที่พวกผมใช้นะครับ ว่าเกรดของนะครับ ราคาสินค้ามันมีหลายราคานะครับ แต่ก็ถ้าอยากใช้แล้วจบเลยก็ควรที่ราคาที่ดีหรือกลางๆหน่อยนะครับ ถ้าราคาต่ำมากเกินไปนะครับ เราเป็นช่างเองก็ไม่อยากที่จะไป แก้ไข ตอนหลังอีกนะครับ เพราะว่ามันเสียทั้งค่ารถและก็เสียทั้งกำลังใจสำหรับ ชาวนานะครับที่ลงทุนทำนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำเต็มแล้วครับ โอ้ภูมิใจนะครับเนาะ ความสุขของชาวบ้านก็แค่นี้แหละครับ มีปลา
ให้ก็
เหนื่อยๆก็มีปลา มีอะไรให้ ดูแล้วมีปลากินตอนเย็นตอนเช้า มีผักนี่ครับแค่นี้ชีวิตคนเรามันมีแค่นี้นะครับที่เราดูนะครับ ปลูกผักปลูกอะไรที่เราอยากกินก็ปลูกไปนะครับ นี่คือความสุขนะครับที่การลงทุนเนี่ยที่จริง มันมีโอกาส ได้กำไรชีวิตเยอะนะครับ และต่อไปนะครับเห็นข่าวๆที่ผมติดตามเกี่ยวกับงานโซล่าเซลล์เนี่ย มันจะมีแผงโซล่าเซลล์ที่เป็นแผงเหมือนกระจกนะครับ จะมี แผงโซล่าเซลล์ที่ไม่เป็นทึบดำนะฮะเขาจะทำออกมาเป็นเหมือนกระจกเลยสามารถติดตั้งแถวตามบ้านเราได้ แต่อาจจะ ราคาจะสูงหน่อยนะครับ แต่ก็สำหรับชาวบ้านเราถ้าลงทุนแบบนี้ได้แล้วก็จบแล้วนะครับ ชีวิตมีน้ำ มีปลา นะครับ นี่ยังไม่ถึงปีนะครับตาเนาะ เราเจาะได้กี่เดือนเองนี่แต่เนี้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ น้ำตรงนี้เต็มหมดแล้วครับ
ยังไม่ถึง
เราต้องอาศัยน้ำใต้ดินนะครับ คือเราเอาน้ำใต้ดินมาใช้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรานะครับ คือสมัยก่อนเราไม่สามารถเจาะลึกได้ขนาดนี้ทุกวันนี้เราเจาะลึกได้50 60ถึง100 เมตรได้ นะครับ แล้วก็หน้าใหญ่หน้าเล็กได้นะครับ แล้วก็ชีวิตของพวก กลุ่มเกษตรกรเราก็จะ ดีขึ้นนะครับ การลงทุนอาจจะดูสูงหน่อยนะครับ แต่เปรียบเทียบกับทุกวันนี้ถือว่าถูกลงมากนะครับ สมัยก่อนแผงโซล่าเนี่ยประมาณ แผงเดียวนะครับ 5-6 พันนะครับ แต่ทุกวันนี้ 3,000 2,000 กว่าก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่มาแล้วเนี่ย เจ้าสาวตะคุยมาแล้วนะเดินมาแล้วเจ้าสาวตะคุยนะ <laughs> นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ของเราด้วยนะครับผม ช่าง JK ประจักษ์ทรัพย์นะครับ ก็ฝากคลิปของเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะนำสาระและก็งานติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งใน บ่อน้ำสระน้ำท้องนาและก็ในบ้านนะครับ ระบบไฟในบ้านนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับผมก็กำลังทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่นะครับปลา ของตาโลมนะครับ เลี้ยงกี่พันตัวตาเนี่ย
2,500
2,500โอ้
2,500
เราตีไป 2,500 นะครับ ระยะนี้จากนี้ไปอีก2 เดือน 3 เดือนนะครับ ที่มันพอดีนะ ถ้าเรามี แม่ค้าหรือพ่อค้าเนี่ยเขาจะให้เป็นกิโลเลยนะครับ เราคิดว่า3 ตัวกิโลเนี่ยหรือ4 ตัวกิโลเนี่ยก็จะพอดี นะครับ ปลาเนี่ยเขาจะคัดไซส์ได้แล้วเขา มาซื้อถึงที่นะครับ เราก็คำนวณรายได้ไปนะครับ 2,500 ลงทุน 2,500 อาหารอีกสัก4 ถุง ก็ได้แล้ว นะครับ วิถีชีวิตจริงๆ นะครับ คนเรามันอยู่แค่นี้นะครับ ก็กินอิ่มนอนหลับสบายนะครับ ต่อให้มีเงินเยอะขนาดไหนก็ต้องกินอิ่มนอนหลับสบายครับ แค่นั้นเองเนาะ
อีหลี
ครับ แล้วก็ตอนนี้เมื่อทำเสร็จนะครับ ลูกหลานก็ไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ ตาทำให้แล้วนะฮะ กลับมาอยู่บ้านนอกก็สบายแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ตอนนี้นับสองนับสามได้เลยนะครับ เพราะว่าได้ลงทุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำนะครับ เราเจาะน้ำได้อะไรได้ก็แค่นั้นเองครับ นะครับ ฝากนะครับ คนที่ชอบทางเกษตรนะครับ ก็ดูนะครับ เราก็ยินดีบริการนะครับ เรื่องติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ หลักแสงพลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟนะครับ แล้วก็ใช้ธรรมชาติของเรา เจาะน้ำบาดาลก็เจาะได้ครับผม ติดต่อได้เลยนะครับผม